การถูกล้อเลียนหรือถูกบูลลี่อาจจะฟังดูเป็นเพียงเรื่องสนุกสำหรับช่วงชีวิตวัยรุ่นวัยเรียน แต่ที่จริงแล้วผู้ที่ถูกบูลลี่จะเกิดบาดแผลทางใจอย่างสาหัสยาวนานนะครับ ส่งผลต่อชีวิตการงาน ความสัมพันธ์ ตลอดจนความสุขความสำเร็จของคนคนหนึ่งอย่างมหาศาล ความจริงเกี่ยวกับการบูลลี่ บูลลี่มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคำพูดล้อเลียน ไม่จำเป็นต้องเป็นคำด่าว่าหยาบคาย แต่รวมถึงการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางล้อเลียน หรือแม้แต่ไซเบอร์บูลลี่ที่ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียทำให้เกิดความรู้สึกอับอาย ไร้ค่า หวาดกลัว หรือแม้แต่การนำข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นไปเปิดเผยครับ บูลลี่ไม่ใช่เฉพาะปัญหาในเด็กหรือวัยรุ่นนะครับ แต่ผู้ใหญ่ก็มีการบูลลี่อย่างหนักเช่นเดียวกัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่ คุณไม่ใช่คนเดียวที่เผชิญกับปัญหานี้ครับ มีคนมากมาย แม้คนมีชื่อเสียงก็ยอมรับว่าเคยถูกบูลลี่ และการแก้ปัญหาบูลลี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกันครับ เราจะหยุดบูลลี่ได้อย่างไร เริ่มต้นจากความเข้าใจที่ถูกต้องเสียก่อนครับ จิตแพทย์พบว่าเหยื่อโดยเฉพาะเด็กและวัยรุ่นที่ถูกบูลลี่ มักจะถูกเพิกเฉย ไม่ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะครูผู้ปกครอง หรือคนในครอบครัว หลายครั้งมองว่าเป็นเรื่องเล็ก ทำไมต้องเสียใจ ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ บางครั้งครอบครัวอาจบูลลี่ซ้ำโดยไม่ตั้งใจ เช่น บอกเด็กว่า ก็อ้วนจริงนี่นะ หรือทรงผมดูไม่ได้ ไม่ฉลาด เป็นต้น ท่าทียอมรับทำให้บูลลี่กลายเป็นเรื่องธรรมดาครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องควรให้ความสำคัญอย่างจริงจัง ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ผ่านไปโดยไม่ทำอะไร จะหยุดบูลลี่ได้ต้องเริ่มจากตัวเราครับ เริ่มจากการที่สถานศึกษาหรือที่ทำงานประกาศนโยบายปลอดบูลลี่ครับ สอนลูกให้ติดอาวุธป้องกันการบูลลี่ พ่อแม่และครูควรจัดกิจกรรมให้มีการพูดคุยกับเด็กเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและป้องกันบูลลี่ อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์นะครับ ขณะเดียวกันก็ควรเตรียมความพร้อมให้เด็กไว้ด้วย หากระมัดระวังแล้วยังเกิดบูลลี่ขึ้น มีคำแนะนำดังนี้ครับ 1. ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ 2. การไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง เช่น บูลลี่มาก็บูลลี่กลับ การตอบโต้อย่างรุนแรงจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงครับ 3. สอนให้ลูกเก็บหลักฐานการบูลลี่ เช่น ข้อความที่ส่งมาทางไลน์หรือโซเชียลมีเดีย 4. มีพื้นที่ให้เด็กได้เล่าถึงเหตุการณ์ รวมทั้งการหาหนทางช่วยเหลือ การประเมินความเสียหายจากการบูลลี่จำเป็นต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น เด็กบางคนมีพื้นฐานเดิมที่ทำให้ปรับตัวยาก หรืออาจมีภาวะอารมณ์เศร้าจำเป็นต้องได้รับการดูแลเฉพาะ พ่อแม่ผู้ปกครองควรช่วยให้เด็กเข้าใจว่าการพบผู้เชี่ยวชาญหรือจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ และการไปพบแพทย์อาจนำไปสู่การให้ความช่วยเหลือทั้งเด็กและครอบครัวทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ทั้งยังช่วยให้การแก้ไขปัญหาให้เด็กเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ